สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะแต่วันนี้ผมไม่ได้เข้าครัวนะครับ จะเห็นว่าผมไม่ได้เอาหม้อทอดหรือว่าเอาเตาเอาอะไรมาตั้งเลย วันนี้ผมจะมา รีวิวหลอดไฟที่ จะซื้อไว้ใช้นานแล้วละแต่ยังไม่มีโอกาสนะครับ แต่วันนี้ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว นะ อันนี้มันเป็นหลอดไฟ LED นะครับ ชื่อว่าหลอดพี่โบ้นะ มันจะมีหลายขนาดครับ มันจะมี100 วัตต์150 วัตต์ 200 วัตต์ แล้วก็ 300 วัตต์ วัตต์น้อยๆ ราคาก็จะต่ำลง อันนี้ 300 วัตต์ผมเอาสูงสุดเลยนะครับ ก็ราคามันอยู่ที่ประมาณ 500 นิดๆนะครับ รวมค่าส่งก็ยังไม่ถึง 600 นะครับ ก็อันนี้คือตั้งใจจะเอามาแขวนหน้าบ้านนะครับ ไม่อยากแบบเสียบไฟเปิดไฟปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าไอ้หลอดไฟเนี้ยนะครับ มันสามารถ ใช้กับแผงโซล่าเซลล์ที่เขาให้มาได้ คือมีหลอดไฟแล้วก็ไอ้แผงโซล่าเซลล์นะที่ถ้าเราซื้อมามันจะมาคู่กันนะครับ อย่างที่บอกไปมันมีหลายขนาดเนาะหลายวัตต์เนาะอันนี้ก็จะประมาณ หลอดมันนะ15 คูณ 25 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็แผงเนี่ย35 คูณ 35 เซนเดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างในเลยนะครับ อันนี้มันมีอยู่3สี 3 แบบนะครับ คือแสงขาว แสงเหลือง แล้วก็แสงเหลืองแบบเหลืองแบบไล่ยุงอะเนาะนะฮะเดี๋ยวมาเปิดดูกันก่อนนะ อันนี้เป็นกล่องของหลอดไฟนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ตัวนี้มันสามารถใช้รีโมทได้เนาะแล้วก็จะมีน็อต ให้มา อันนี้เป็น สายชาร์จแบตนะครับ นี่อันนี้คือตัวของ หลอดไฟที่ผมบอกนะครับ ขนาด 25 คูณ 15 เซนติเมตร ข้างในนี้มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ 15,000 มิลลิแอมอยู่ในนี้นะฮะนี่เลือกเอาอันใหญ่สุดมาเลยนะ มีที่แขวนได้ อันนี้จะเป็นตัวเสียบ นะครับ เวลาเราชาร์จแบตนะครับ หรือว่าสายจากไอ้แผงมันอ่ะ อันนี้คือแผง โซล่าเซลล์นะ อ๋อมีขามันด้วยนะครับ แผงโซล่าเซลล์6 โวลต์นะ แล้วก็สายเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ ยาว 4.8 เมตร 4 เมตรกว่าๆเกือบ 5 เมตรนะ เวลาที่เรา จะใช้มันก็จะเสียบเข้าตรงนี้เนาะ เนี่ย แล้วก็หมุนอันนี้กันน้ำกันอะไรด้วย นะครับเวลาเราเอาไปใช้นอกบ้านอ่ะมันสามารถหมุนได้ ตัวนี้นะครับถ้าชาร์จเต็มที่เลยเนี่ยนะครับมันก็จะ อยู่ได้ประมาณ 8-12 ชั่วโมงตัวนี้นะ มาดูรีโมทใกล้ๆกันเนาะรีโมท เบามากนะครับขนาดเล็กกระทัดรัดใช้ถ่าน 2 ก้อนขนาด 3A นะ2 ก้อนนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม auto นะครับ auto ก็หมายความว่าเวลาเรา ชาร์จด้วยโซล่าเซลล์แล้วเนี่ยมันจะเปิด ปิดอัตโนมัติ เปิดเมื่อแสงมืดนะครับแล้วก็ ปิดเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมีแสงสว่างนะครับอันนี้เราสามารถ กำหนดได้ว่าเราจะให้มันเปิดอยู่กี่ชั่วโมง3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงนะครับแต่ auto เนี่ยมันก็จะเปิดปิดของมันเองตาม ความมืดความสว่างเนาะอันนี้ปุ่มเปิดปิดอันนี้เพิ่มลดแสงไม่มีอะไรเลยนะครับรีโมทมีแค่นี้เนาะมาลองดูกันดีกว่า วันไหนที่ฝนตกนะฟ้าครึ้มไม่มีแดดเลยเงี้ยแต่เราต้องการจะชาร์จไอ้ หลอดไฟนี้เอาไปใช้งานนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ อะแดปเตอร์โทรศัพท์เราทั่วไปนี่แหละนะครับแล้วก็เขามีสายมาให้เห็นไหม เนี่ยสามารถเสียบ USB เสียบแล้วก็ชาร์จได้เลยนะครับ มันก็คือคล้ายๆหลอดไฟชาร์จแบตอะไร นะครับเห็นไหม วิธีสังเกตง่ายๆว่าไฟเข้าไม่เข้ามันจะกระพริบเป็นสีแดงนะอันนี้จะอาจจะมองเห็นชัดไหม อย่างที่บอกไปตั้งแต่ทีแรกนะครับ แผงโซล่าเซลล์เขาจะให้น็อตมาเนาะแบบเนี้ยนะครับเอาไว้ติดขาอันนี้นะครับ เวลาเราติดแล้วก็เอาหางปลาเนี่ยเข้าไปข้างในเนาะ แล้วก็ เอาน็อตไว้ด้านนอกนี้ก็ได้ครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะ หมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วเวลาเราเอาไปติดตั้งนะครับเราก็จะหัน สามารถตั้งให้มันหันหาแดดได้นะครับเพราะให้มันรับแสงแดดได้ทั้งวันได้เต็มที่เนาะเขาบอกไว้ว่าพยายามอย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับเพราะว่าเงาของใต้ต้นไม้ใหญ่อาจจะบังทำให้รับพลังงานไม่เต็มที่เนาะอันนี้เรียบร้อยละทีนี้สายเนี่ยเราก็ลากมาจาก ตรงจุดที่เราเอาไปติดตั้งอย่างเช่นบนหลังคาเนี่ยนะครับเราก็จะมี ตัวนี้มา นี่นะครับแล้วก็เสียบไว้ปุ๊บ ทีนี้แล้วก็หมุนกันน้ำเลย สมมุติอันนี้เราไปติดเรียบร้อยแล้วนะมาดูรีโมทนะครับเดี๋ยวจะลองใช้รีโมทให้ดู ตอนนี้ผมถอดสายที่เชื่อมต่อกับแผงโซล่าเซลล์ออกแล้วนะครับปุ่มแรกคือปุ่มเปิดนะครับกด1ครั้งเปิดกด1ครั้งก็ปิดนะครับเดี๋ยวเปิดก่อน ปุ่ม auto เนี่ยนะครับ ที่รับแสงนะครับเปิดปิดเองเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะตอนที่เสียบแผงโซล่าเซลล์นะฮะ ทีนี้3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยความสว่างมันจะเท่ากันนะครับมันจะตั้งไว้ว่าเราต้องการให้มันสว่าง กี่ชั่วโมงเนี่ย3ชั่วโมง5ชั่วโมงนะครับอันนี้เพิ่มแสงอันนี้กลางวันมันอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดเนาะถ้าเพิ่มสุดแล้วมันก็จะกระพริบอย่างเงี้ยอันนี้คือลดแสง4 5 6 7 8 9 9ระดับประมาณนั้นนะครับพอสุดแล้วมันก็จะกระพริบเหมือนกันเห็นไหมนี่คือต่ำสุดละอันนี้ว่าสว่างสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ นะครับคือโหมด auto เนี่ยถ้าไม่ได้เสียบอะไรเนี่ยไม่ได้เสียบแผงโซล่าเซลล์มันจะใช้ไม่ได้เห็นไหมครับมันจะกระพริบผมปิดก่อนนะครับ ทีนี้ผม เสียบแผง สำหรับใช้โซล่าเซลล์แล้วนะฮะ เปิดนะครับ พอเรากด3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เขาจะยังไม่สว่างนะมันจะสว่างตอนที่ตอนกลางคืนนุ่นนะครับ อันนี้ปิดไปแล้วนะ แล้วพอผมกด โหมด auto นะครับ นะครับ คือตอนนี้มันสว่างเนาะ มันก็ดับอยู่คือไปตอนกลางวันเดี๋ยวลองเอาอันนี้มาปิด เห็นไหมครับเขาก็จะสว่างขึ้นมาทันทีเลย นะ พอออกปุ๊บกลางวันแล้ว นี่นะครับก็จะดับเองพอมันมืดแล้วกลางคืน ประมาณ3วิอะเนาะนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ตรงแผงนี้นะฮะ ตอนที่ผมรีวิวเนี่ยมันเป็นช่วงกลางวันเนาะนะเพราะฉะนั้นกลัวจะไม่เห็นแสงไฟ จากหลอดไฟนะครับก็เลยจำลองในห้องเอานะครับปิดหน้าต่างปิดประตูอะไรให้มืดหมดเลยนะ อันนี้เปิดไฟอยู่นะเดี๋ยวจะลองปิดไฟแล้วก็จะเปิด หลอดไฟนี้เดี๋ยวคว้ารีโมทมาเดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวจะปิดไฟบนเพดานก่อน อันนี้คือมืดสนิทเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะปุ่มเปิด เนี่ย นะครับนี่คือแสงจาก หลอดไฟดวงนี้นะครับ ก็เกือบเท่ากับเพดานนะ อันนี้คือเดี๋ยวลองลดแสง อันนี้สุดละกระพริบละ นะครับต่อไปก็สว่างเนาะ มี8มี9ระดับ นี่คือสว่างสุดละ โอเคเนาะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับรีวิวหลอดไฟตุ้มนะฮะหลอดไฟ LED แบบตุ้มเนี่ยนะครับก็โอเคอยู่นะ ในราคาประมาณนี้จะราคาประมาณนี้แหละนะครับก็ไปดูใน Shopee Lazada หรือว่าในเพจ Facebook มีเยอะแยะเลยลักษณะจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งผมก็คืออยากเอามาติดหน้าบ้านนะครับติดหน้าบ้านหรือบางทีไปต่างจังหวัดเนี่ยใช้โหมดออโต้เขาก็จะสว่างเองเนาะนะฮะมันเหมาะกับ แม่ค้าตลาดนัดนะครับคนที่เลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาไปใช้ได้หรือว่าคนไปตั้งแคมป์เพราะว่ามันสามารถชาร์จไฟได้ชาร์จเสร็จแล้วเราก็เอาไป ทำกิจกรรมตั้งแคมป์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนาะแล้วแต่จะเอาไปใช้ในกิจกรรมอะไรเนาะวันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูนะครับถ้าหากว่าใครสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพราะว่าอันนี้ซื้อมาใช้จริงๆนะครับที่บ้านเดี๋ยวพอเสร็จจากรีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะเอาแผงเนี่ยไปติดตั้งบนหลังคาละ ช่วงนี้คือแดดแรงมากโอเคนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ยังมีรีวิวยังมีการทำอาหารอยู่เหมือนเดิมเนาะนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ